สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame ครับ วันนี้เราจะมาเปิดรีวิวนะครับ กล่อง Black Library Celebration นะครับ ซึ่งเป็นตัวชื่อว่า Ufthak Blackhawk นะ ซึ่งปรากฏอยู่ในนิยายนะครับ Da Big Dakka เอาละมาดูกันเลย ซึ่งตัวกล่องเนี่ยมีการเปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อย ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคาดไว้เลยว่า Black Library Celebration ใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นเนี่ยตา Black Library อยู่ด้านนี้แทนนะครับ ข้างในก็จะมีนะฮะอ่า Ufthak นะครับอ่า Black Hawk นะครับ กับ Squig นะครับ ซึ่ง Squig ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ มันมีชื่อว่า Princess นะครับ แล้วมันก็มีทำหน้าที่ในการเป็นคานตั้งปืนให้กับ Ufthak Blackhawk นะครับ เอาละเราไปดูข้างในกันดีกว่าปึ๊บนี่นะครับ base หนึ่งอันนะฮะ นี่นะครับ ก็เราจะเห็นนะครับ กล้ามเนื้อของ Orc ที่สวยงามนะครับ รายละเอียดดีเยี่ยมสุดๆไปเลย มีขดกล้ามใหญ่โตนะฮะ กล้ามแขนใหญ่กว่า Warboss ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะดวงจันทร์นะครับ Black Moon อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ ใส่รองเท้าบูทนะ มีอาวงอาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธของมันเนี่ยเป็นค้อนแบบทุบเนื้อแบบพิเศษนี่จะสังเกตเห็นว่ามีมีมีเป็นหนามไว้ทุบเนื้อด้วยนะครับ ส่วนนี้คือน้อง Squig Princess นะครับ ที่เอาไว้ตั้งคานให้กับปืนนี่ปืนของมันนะนี่นะครับ ปืนอันนี้เป็นปืนแบบพิเศษเห็นไหมนะครับ มีรายละเอียดที่สำคัญตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ คุณสามารถเอาไปเล่นเป็นอ่า War Boss ธรรมดา หรือว่าจะเล่น stat ของมันเลยก็ได้นะครับ ซึ่ง stat ของมันเนี่ยจะเป็น legend นะครับ เล่นกับเพื่อนๆได้ทั่วไปเลยนะครับ ส่วนในใบประกอบนี่ stat อ๋ออันนี้อันนี้ยังไม่ใช่ stat official นะนี่เป็น stat เล่นๆง่ายๆนะนะครับจะมีจะมีตัว stat legend ให้โหลดด้วยนะครับ ส่วนใบประกอบก็มาตรงๆเลยนะ ติดกาวนะครับ ติดค้อนนะครับ เครื่ององค์ทรงเครื่อง ประทับเหยียบ squig ไว้กับพื้นนะ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ คุณก็จะได้ Ufthak Blackhawk หนึ่งตัว และนี่ก็คือ Black Library Celebration ของปีนี้ครับ พระเอกจาก The Big Dakka นั่นเอง